สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะเราสวัสดีตอนเย็นเราต้องพูดยังไงคะ
ให้
こんにちは
こんにちは
กลับมาแล้วนะคะ หลังจากไปเป็นมาเฟียอยู่ที่ญี่ปุ่น
ให้
AF จบไปแต่ก็กิจกรรมงานเพียบ
ถูกต้องนะครับผมนี่เขาบอกว่าจะมีซีรีส์นะครับ True AF12 The Series นะครับมาดูซิว่ากิจกรรมของเขาเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนครับ นี่เลยนะครับ ตื่นเต้นไปตามๆกันเลยทั้งน้องๆนักล่าฝัน True F12 และก็บรรดาแฟนคลับนะครับ หลังจากที่ 12 คนได้รับมอบหมายภารกิจให้แสดงซีรีส์ร่วมรุ่น AF12 The Series นะครับ แต่ละคนก็เริ่มอ่านบทกันบ้างแล้วนะครับเขาบอกเป็นซีรีส์แนวผจญภัย ให้น้องๆนักล่าฝันเนี่ยได้ทำภารกิจในสถานที่ต่างๆ ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นภารกิจตามป่าตามเขาเนี่ยแหละฮะ
และวันนี้เหล่านักล่าฝันทั้ง 12 คนนำโดย แม็กซ์ เบนชาย มาริว โบ๊ท แพรว เบนหญิง โฟกัส พลอยใสจ๊ะโอ เม และจูน ก็ได้รวมตัวกันถ่ายแบบโปสเตอร์ AF12 The Series รวมถึงนักแสดงรุ่นพี่อย่างแคทรียา อิงลิชก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้ เห็นแค่เสื้อผ้าหน้าผมของแต่ละคนรับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ Academy Fantasia ซีซั่น12ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะพวกเราวันนี้เรามาถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์กัน
สนุกมากค่ะ
ตื่นเต้นมากครับได้ทำงานใหม่ๆเนาะ
ได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนด้วยยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย
วันนี้ได้ร้อยท่าเท่าไหร่ค่ะวันนี้เบาๆ ตาม character ใช่ค่ะ รอติดตามค่ะ
ทุกคนก็จะโพสท่าปกติอยู่แล้วครับ จะมีคนหนึ่งฮะที่ว่าจะมีการโพสท่าที่แบบว่าอารมณ์ลึกมากเลยครับพี่โจ๊กครับเป็นไงบ้างครับโพสท่าในวันนี้
มันคือ inner ครับ
มันคือ inner ครับ
จริงๆไม่ได้โพสนะครับอย่างผมเรียกว่าธรรมชาติครับ
ปีนี้นะคะมีความตื่นเต้นแน่นอนล่ะเรามีถ่ายกันในป่าด้วยเป็นต่างจังหวัดเลยค่ะปีนี้ ชุดแบบลุยๆ
จังหวัดเลยป่ะคะ
ก็ล่าฝันกันเหมือนเดิมค่ะ ตามคอนเซ็ปต์ Academy Fantasia
ตอนที่เราอ่านบทนะครับ เราก็เห็นภาพว่าถ้าสมมติไปถ่ายสถานที่จริงเนี่ยมันจะมีบรรยากาศมีความตื่นเต้นแบบมันเป็นที่สถานที่จริงครับ มันทำให้เราเข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายครับ
เรื่องราวก็จะอยู่บนเกาะ แล้วก็น้องๆนี่คือจะมีโจทย์มี mission แล้วแคทจะเป็นคนที่ตั้งโจทย์ตั้ง mission ให้น้องๆเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือตัวของแคทเนี่ยบุคลิกของแคทก็จะแบบดุๆเหมือนคุณครูอะไรประมาณนี้ทำให้น้องๆเรียนรู้การใช้ชีวิต ที่อาจจะแบบลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เขาแบบสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ร่วมกันได้ ก็จะมีโจทย์ต่างๆ มี mission ต่างๆนะที่จะตั้งไว้แล้วก็ให้น้องๆเขาทำด้วยกันทำร่วมกันเป็นแบบทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง รับรองสนุกแน่ลุยกันสุดๆ
คุณแคทน่ารักมาก
อืม
คนนี้เพิ่งเจอ
น่า เนาะเจอกับใครคะ
ใช่ เจอนี่แหละอยู่แถวแถวร้านผมฮะ <laughs> นะฮะ แล้วก็เขาคุณเชื่อไหมว่าแคทรียา อิงลิชนะ ฟิตมาก
อืม
ไปฟิตเนสแบบมี personal trainer ส่วนตัวทุกวัน
อืม โอ้โห
หุ่นเขาผมบอกเลยว่าเป๊ะเหมาะกับภารกิจนี้มากฮะ